สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการคูณในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ให้นักเรียนนะคะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเราไปฝึกท่องสูตรคูณกันก่อนเลยนะคะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
ค่ะในส่วนของเนื้อหาการคูณนะคะ เรามาทบทวนการคูณก่อนเลยนะคะ การคูณ1หลักกับ1หลักนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างที่เราได้ฝึกท่องสูตรคูณมาแล้วนะคะ ตัวอย่าง กรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น2คูณ2สูตรคูณแม่2เลยนะคะ2คูณ2เท่ากับ4นะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ7คูณ1นะคะ7คูณ1สูตรคูณแม่7เลยนะคะ7คูณ1ได้7นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อที่1บ้างนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านขวามือ3คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ3คูณ2เป็น6นะคะ ต่อไปค่ะ9คูณ1 9คูณ1ได้9นะคะ ถัดมาค่ะ3คูณ3 3คูณ3เป็น9นะคะ8คูณ1ค่ะ8คูณ1ได้8นะคะ4คูณ2 4คูณ2เป็น8นะคะสำหรับ ข้อสังเกตในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักนะคะจำนวนใดก็ตาม ที่คูณ1นะคะที่คูณด้วย1ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ อย่างเช่น9คูณ1ได้9เห็นไหมคะแล้วก็ในข้อที่4นะคะ8คูณ1ได้8นะสำหรับอีกอันนึงที่จะให้นักเรียนจำให้ได้นะคะก็คือการคูณด้วย0นะคะ อย่างเช่น7คูณ0ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับ0นะคะหรือ9คูณ0ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับ0นะคะหรือ0คูณ5ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นการคูณด้วย0นะคะจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย0ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น0นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการคูณด้วย1จำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย1ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ค่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของความหมายของการคูณนะคะนักเรียนสังเกตดูในรูปนะคะ จะมีจานลูกชิ้นอยู่นะคะจานลูกชิ้นจะมีลูกชิ้นอยู่ จำนวนเท่าๆกันนะคะ เขาบอกว่ามีลูกชิ้น 3 จาน แต่ละจานมีลูกชิ้น 4 ไม้นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นครั้งละ 4ถ้าเกิดว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน จะเป็นการคูณนะคะ จากรูปนะคะจะเป็น 3 กลุ่ม ก็คือมี 3 จาน 3 กลุ่มของ 4 ในจานนั้นมีไม้ลูกชิ้นอยู่ 4 ไม้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 3 กลุ่มของ 4เป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ถ้าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันจะเป็นการคูณ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้ก็คือ3คูณ4นะคะ คราวนี้คำตอบที่ได้จะเป็นเท่าไหร่ 3คูณ4ท่องสูตรคูณแม่ 3 หรือแม่ 4 ได้เลยนะคะ การคูณก็สามารถสลับที่กันได้ด้วยนะคะ จะเอา3คูณ4หรือเอา4คูณ3คำตอบก็ยังเป็น 12 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น 3 เป็นจำนวนของกลุ่ม 4 เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม 12 ก็จะเป็นผลคูณนะคะ แสดงจำนวนสมาชิกทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือการคูณนะคะ นั่นก็คือเอา3คูณ4เท่ากับ 12นี่คือความหมายของการคูณนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูรูปนี้นะคะ จะเป็นขนมถ้วย 3 จาน จานละ 4 ถ้วย มีขนมถ้วยทั้งหมดกี่จาน สังเกตนะคะ มี 3 จานเช่นเดียวกัน ในแต่ละจานนะคะ จะบรรจุถ้วยอยู่ 4 ถ้วย ก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละ 4 นะคะ การเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน จะเป็นการคูณ เราสามารถเขียนการเป็นการคูณได้เลยนะคะ ขนมถ้วย 3 จาน จานละ 4 ถ้วย หรือ 3 กลุ่มของ 4มีอยู่ 3 กลุ่มของที่อยู่ในจานมีอยู่ 4 นะคะ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3คูณ4เท่ากับ 12 นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูในการคูณกันบ้าง คราวนี้จะเป็น 2 หลักคูณกับ 1 หลักนะคะ แบบมีตัวทดด้วย เราจะสามารถหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแรกนะคะ ซ้ายมือของคุณครู แล้วก็ของนักเรียนนั่นแหละนะคะ อยู่หน้าจอเลยนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ 25คูณ2เราตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ 25คูณ2 ลำดับแรกนะคะ เอา 2 ขึ้นไปคูณ 5 ก่อน 2 5 เป็น 10 ใส่ 0 แล้วทด 1 ในหลักถัดไป เสร็จแล้วก็นำ 2 ขึ้นมาคูณกับ 2 คูณให้ครบนะคะ 2 2 เป็น 4 บวกกับตัวทด 1 เป็น 5 คำตอบในตัวอย่างก็เลยเท่ากับ 50 นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ 24 คูณ 3 ลำดับแรกนะคะ เอา 3 ขึ้นไปคูณ 4 3 ขึ้นไปคูณ 4 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ใส่ 2 ทด 1 ในหลักถัดไป เสร็จแล้วนำ 3 ขึ้นไปคูณ 2 3 คูณ 2 เป็น 6 บวกกับตัวทด 1 เป็น 7 คำตอบของตัวอย่างนี้นะคะก็คือ 72 นะคะ นี่ก็คือการคูณ 2 หลักคูณกับ 1 หลัก มาดูอีกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ 17 คูณอยู่กับ 3 ตัวอย่างนี้ 17 คูณอยู่กับ 3 ขั้นตอนก็คือนำ 3 ขึ้นไปคูณ 7 ก่อน 3 7 เป็น 21 ใส่ 1 ทด 2 ในหลักถัดไป เสร็จแล้วเอา 3 ไปคูณกับ 1เอา 3 ไปคูณกับ 1 ได้ 3 บวกกับตัวทด 2 เป็น 5 คำตอบตัวอย่างข้อนี้ก็คือ 51 นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างถัดมา 25 คูณ 4เรานำ 4 ขึ้นไปคูณ 5 ก่อน 4 5 เป็น 20 นะคะ 4 ขึ้นไปคูณ 5 4 5 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 เสร็จแล้วนำ 4 ไปคูณ 2 คูณให้ครบนะคะ นำ 4 ขึ้นไปคูณ 2 4 2 เป็น 8 บวกกับตัวทด 2 เป็น 10 เราก็เติม 10 ลงไป คำตอบข้อนี้เป็น 100 นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างในการคูณตัวเลขนะคะ 2 หลักคูณ 1 หลัก คราวนี้ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะ ในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ ตัวอย่างในข้อนี้โจทย์เขาบอกว่า ป้าศรีซื้อคะน้ากำละ 7 บาท ซื้อ 4 กำ ป้าศรีต้องจ่ายเงินกี่บาท คะน้านะคะกำละ 7 บาท แสดงว่ากำที่ 1 ที่ซื้อมาราคา 7 บาท กำที่ 2 ก็ราคา 7 บาท กำที่ 3 ก็ราคา 7 บาท กำที่ 4 ก็ราคา 7 บาท เป็นการเพิ่มครั้งละ 7 การเพิ่มทีละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นจะเป็นการคูณ เราก็นำ 4 ไปคูณกับ 7 หรือนำ 7 ไปคูณกับ 4 ก็ได้นะคะ การคูณสามารถสลับที่กันได้ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น 4 คูณ 7 นะคะ 4 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ป้าศรีต้องจ่ายเงิน 28 บาทนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา วางแผนการแก้โจทย์ปัญหาว่าจะใช้วิธีอะไรนะคะ แล้วก็หาคำตอบให้ได้นะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำงานส่งเพื่อที่จะมีคะแนน ขอเก็บคะแนนในเรื่องนี้นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ท่องสูตรคูณแล้วอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ สูตรคูณตั้งแต่แม่2ถึง 12 ท่องส่ง 1 แม่ ให้เลือกเอานะคะ ให้นักเรียนเลือกเอาเองว่านักเรียนจะท่องสูตรคูณแม่ไหน เสร็จแล้วอัดคลิปนะคะ ส่งเป็นคลิป ส่งคลิปในห้องคณิตศาสตร์นะคะ ส่งเป็นคลิปในห้องคณิตศาสตร์ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ